มาครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาต่อกันที่ เอ ดี ซี กันเหมือนเคยนะครับ ซึ่งก็คือลูเซียนนั่นเองครับผม หลังจากเล่นเวนไปจิตวิญญาณแห่ง เอ ดี ซี มันก็เกิดเข้าสิงผมขึ้นมา ก็ทำให้อยากเล่น เอ ดี ซี อีกสักตัวละกัน สำหรับคนที่ขอตัวอื่นมาก็จะพยายามเล่นให้ครบนะครับ เขาบอกไว้ก่อนว่าสาเหตุหลักๆที่ผมยังไม่เล่นก็คือ เอ่อ ผมไม่มีแชมเปี้ยนและผมไม่มีเงินซื้อ ผมจึงต้องเก็บเงินซื้อก่อน ก็ฝากติดตามกันไปก่อนนะครับ <laughs> เออ จะบอกให้ครับ ทุกวันนี้ผมยังเติมเงินซื้อแชมเปี้ยนอยู่เลยครับ ไอ้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือผมเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะ ประมาณปีหนึ่งได้มั้งเนี่ย เออ ก็ตอนนี้พยายามเก็บเงินซื้อให้ครบทุกตัวในเกมอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงผมเล่นทุกตัวแน่นอน แต่ตอนนี้เราก็มาลุยกับ Lucian the Purifier Resolve กันก่อนนะครับ เออ และที่สำคัญตอนนี้ผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเข้ามาก็อย่าตกใจไป อ้าว first blood แล้วครับ จังหวะนี้
นะมึงไอ้สัตว์
first blood ตานี้อวด
เย็ด
เดี๋ยวลงฉากเท่ๆให้
อะไรนะ
บอกว่าตานี้อาจอยู่ ทำดี ทำดี อย่าให้มันเกิด เดี๋ยวมันฆ่ากู
เหี้ย
อยากบวกแล้วว่ะ แต่อย่างว่านะครับ เล่น เป็น เอ ดี ซี อ่ะมันก็ต้อง
ก็ ไม้
รอเวลากันสักหน่อย มันก็ต้องรอเวลากันสักหน่อย บอกว่ารอเวลาแต่เสร็จเขาเองครับ อะไรของกูเนี่ย เออ เจอ ได้ไหม แม่งไม่เอ้ย ไม่ได้ เอาเอาเอาเจนาตบกับโซลากาครับ จังหวะนี้ เอาทุกคนเชียร์อ่าโซลากาตบแพ้ครับ เออ ตอนนี้ก็ตั้งใจไลฟ์คลิปไปนะครับ โอลาฟกำลังจะมา รอการแก๊งที่หนักหน่วง อ้าวอ้าวแม่งมากันทั้งคู่เลยเว้ย ฟังกันแล้ว อ้าว อ่ะ จัดก็จัด จัดก็จัดนะครับ จังหวะนี้ จัดก็จัดครับ จังหวะนี้ เออเออเออกำลังไปตีอยู่กำลังไปตีอยู่ เออเออเออ ไม่แน่ ต้องได้ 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 ไอ้เหี้ยหมา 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 โดน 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 เออ โอลาฟแทงครับ โอลาฟแทง โอลาฟแทง โอลาฟแทงต้องได้ดิ ต้องได้ดิ ไม่ได้ได้ไง ไม่ได้ได้ไอ้เหี้ยตาย หืม เงือบเลย เงือบเลย เข้าไปทำไมกู นี่แค่เริ่มต้นนะครับ นี่แค่เริ่มต้น ผมยังสปรูสปีคสปาร์กได้มากกว่านี้ อ้าวเพื่อนผมที่ได้เพื่อนรัดไปตอนแรก หลังจากนั้นก็ตายรัวๆเลยครับ สงสัยหมดโควต้าละ เข้ามาดิ เข้ามาดิ จะจัดสักหนึ่งกระบวนท่า เตรียมตัวสู้นะครับ จังหวะนี้ เตรียมตัวสู้ เออเออ เออเออโดนดิโดนดิ โดนดิมึงอะโดนดิมึงอะ อยู่ห่างกับซับแบบนี้ก็โดนดิ ไอ้เหี้ย อืมเออไม่ทันหรอกไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแฟนมาแป๊กแล้วแฟนมาแป๊กแล้วอย่างเงี้ย อืม เออได้อยู่ได้อยู่ประเด็นคือผมเสือกไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน มึงได้ไปสามตัวแล้วโซลากะฆ่าสาม มึงจะรอมาเนิ่นนานอะไรของมึงมึงล่อไปเยอะแล้ว เย่เย่ อืม เออเออ เออ อืมเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนะฮะเนิ่นนานนะฮะเนิ่นนาน ไปโยไอหมาขี้เลื้อน ไอหมาขี้เลื้อน ไอคาตาลิน่าขี้เลื้อน เออ อืมมึงไปไหนมึงไปไหนเมื่อเป็นไงครับผมมา pro play คาตาลิน่ารู้ทางกันหมด ค่าสี่ กู support ให้ไหมโซลาแม่งสกอร์ดีกว่าผมอีกเว้ยสี่หนึ่งห้าผมสี่สามสาม มันควรจะเป็นคิวของผมไอ้สี่ตัวเนี้ย อืม เอ้ยวารัสมึงอย่ามาตีกูอย่านาแม่งไม่กลัวกูเลย โซลากามกลับมาหน่อย อะไรวะเนี่ยมันจะได้กูไหมเนี่ย เออ ชิบหอยเอ้ย ไอ้เฉยเออ เออกลับมาเถอะ กลับมาเถอะมึงได้ฆ่าแล้วมึงยังไม่ซับกูอีก ไม่ทันละกูตายไปแล้ว โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คำโซลกะอย่าให้โซลกะโดนนะมึงฆ่าได้อยู่เออมึงไม่ตายหรอก ไล่เลยไล่ไปเลย อ่าตายแล้วอย่างเงี้ยคาตามาเหี้ย
มึงไม่ตายหรอก
กูไปอยู่ แม่งยังมาอย่างมานะครับอย่างมากูยิงอย่างแรง ตบ <laughs> ตบบ้องหู ตบขี้หูไหลเอามังกรให้หน่อย ตัวละไอ้ไอ้นี่ไม่ร้ายกูนะ มันรัดได้คงเงิบมาก เออ
Keep moving on.
โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย ตายกันหมดก็งานนี้แหละ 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 รอด เออเออ เย็ดเค เย็ดเค เย็ดเคได้หมดครับถ้าสดชื่น double kill ต่อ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  โอ้ยกูวิ่งไปทางไหนของกูเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว กลับไปฟาร์มกลับไปฟาร์ม เฮีย โอ้ยเฮีย เออโอ้ยเฮียเฮียเฮียหืม เย็ดแค่ โอ้ยหนักสัตว์ damage หรือเฮียอะไร damage หรือเฮียอะไรยังแพงตีถังไม่ทันครับ โอ้โหมึงยังจะตามมาอีก เออเออ อืมเฮ้ยกูพิ้วกูพิ้วกูพิ้วโอ้ แต่หายใจคว่ำเฮียโคตรแรงเลย เลสมันมีอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยเฮียตกใจสัตว์ มึงทำกูตกใจเหรอฮะไอหมาเวน ยิงแม่งไอ้ห่าเอ้ยไม่ได้อีก อุ้ยเฮีย หืมโดนดิโอ้โหเรียบร้อยหาย หายกริบหายกริบ
竜が我が敵を食らう！
มีอันติว่าเฟิร์สหาจังหวะเปิดให้หน่อย เออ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 กูตีอยู่กูตีอยู่เออหืมหืมโดนไอ้เวรเฮ้ยได้อยู่ เออตาย ตายหมดครับเออกูเห็นละ อะไรอะไรเจ้าปะหมา เจ้าปะเจ้าปะ
Keep moving on.
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะ
นั่นไงนั่นไงโซลกะบนผมละ ผมก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับนอกจากพิมพ์ไปว่า ไม่เห็น <laughs> มันจะสู้มันจะสู้ ไอ้เฮ้ยไม่ทัน ทันปะวะทันดิ ไอ้เฮ้ยเกือบตาย เห็นเลือดผมเหลือเยอะๆอย่างนี้นี่ช้าไปอีกนิดตายเนี่ยพูดจริงแม่งแรงมาก คุมโซนบารอนไว้นะเพื่อน กลัวแม่งมาเลยเกิน
เหี้ยมีไม่ฮิวด้วย
อือเออโดนโดนกูดิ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  โดนกูดิไอ้เหี้ยอือหือกูต้องแฟดไหมเนี่ย แม่งแรงครับผมสะดุ้งผมกลัวตายผมก็เลยแฟดเลยจริงก็น่าจะไม่ต้องแฟดนะ มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดที่เทียวหายอย่างที่คิด เซ็งอ่ะเดี๋ยวไม่มีใช้แฟดตอนนี้ผมน่าจะตาย หมากัด หมามากัดมาหมามากัดมา คนที่เพี้ยวที่สุดในทีมก็คือผมเลยครับซึ่งเป็นคนที่เลือดน้อยที่สุดในทีมเช่นเดียวกัน เออล่อเข้ามาล่อเข้ามาพลาดแล้วดิพลาดแล้วดิอย่างเงี้ย รอจังหวะอยู่ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ยวารัสทำไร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 ฮะ อืมโคตรเท่โคตรเท่โคตรเข้มยิงถังกระจุยกระจายไม่ได้ตีหรอกมึงอะแกงแพง เฮ้ยนะนามาโอ้โหสวย สวยปะวะ กูตีแต่ถังมึงนี่แหละชีวิตกู ชีวิตกูเกิดมาเพื่อตีถังเกิดมาเพื่อตีถัง เกิดมาเพื่อตีถังนะครับ เรียบร้อยโอ้โหสวยมากโซลกะฮิวรัวๆ เอ็นแม่งได้ไหมเอ็นแม่งได้ไหมจังหวะนี้เอ็นดิ และแล้วก็ Victory โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเอ้ยยังยังยังครับยังไม่ไปดูดูดูสกอร์ก่อน <laughs> เอสครับฆ่าไปสิบแปดตัวฆ่าเยอะเหมือนกันฆ่าไปตอนไหนวะตั้งสิบแปดตัวแม่งไปแต่ละครั้งนี่เงิบกันทุกรอบเลยโอ้โดนโซลกาแย่งไปเยอะด้วยห้าตัวโหวารัสนี่แม่งเป็น เอ ดี ซี ทีมนู้นยังได้ฆ่าแค่สามตัวครับ <laughs> โอ้ยน่าสงสารวารัสโอเคดูสกอร์เรียบร้อยคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
Keep moving on.